ชิ้นงานเมื่อพ่นรอบสุดท้ายแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยนะครับ ก่อนนำไปใช้งานนะครับ โดยเราจะใช้งานด้านนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ แล้วแต่เราจะไปติดใส่กรอบหรือว่าติดเข้ากับผนังก็ได้ แต่ตอนที่เราไปติดเข้ากับสถานที่นะครับ ให้ถ้าเราไม่ใช้กรอบ ถ้าเราไม่ทำกรอบล้อมรอบนะครับ เราจะไปติด ก็เข้ากับผนังอย่างนี้นะครับ ก็ให้ใช้กาวซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคนที่มีกรดนะครับ แต่ใช้แม็กบอลไม่ได้นะครับ แล้ว ถ้าใช้ติดตัวซิลิโคนติดตัวเนี่ยมันจะมีผลต่อการที่เกาะแล้วก็จะดึงสีด้วยนะครับ ให้ใช้เป็นซิลิโคนที่เป็นกรดนะครับ หรือเราจะใช้ซิลิโคน sealant จี พี ของ TOA ก็ได้นะครับ